ทันข่าวภาคค่ำกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 2 มีนาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ อาเซียนฟุตบอลรายงานข่าวถึงรูปแบบการแข่งขันศึกฟุตบอลดูไบคัพ 2022 ของทีมชาติไทยกับทางเวียดนาม ซึ่งจะแข่งขันในรอบแรกจำนวน 2 แมตช์และก็รอบ 2 จำนวน 1 แมตช์ซึ่งชุด U23 ปีไทยแลนด์และก็ชุด U23 ปีเวียดนาม จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลนานาชาติที่ดูไบ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 29 มีนาคม โดย 10 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันก็จะมีดังต่อไปนี้ 1. UAE 2. จีน 3. ซาอุดิอาระเบีย 4. อุซเบกิสถาน 5. โครเอเชีย 6. ญี่ปุ่น 7. เวียดนาม 8. อิรัก 9. กาตาร์ และก็ 10 ประเทศไทย ซึ่งรูปแบบการเล่นนะฮะ แต่ละทีมจะเล่นอยู่ 3 แมตช์ใน 2 รอบนี้ ซึ่งรอบที่ 1 2 นัด รอบที่ 1 ก็คือวันที่ 23 มีนาคม นัดที่ 2 วันที่ 26 มีนาคม หลังจากที่รอบที่ 1 ทีมต่างๆ จะได้รับการจัดอันดับตามคะแนน คือชนะ 3 แต้ม เสมอ 1 แต้ม แล้วก็แพ้ 0 แต้ม หากผูกกับคะแนน เกณฑ์ต่อไปนี้จะถูกนำมาใช้เพื่อกำหนดอันดับในครั้งนี้ โดยการนี้ก็จะมี 1 นะฮะ ความแตกต่างของเป้าหมาย 2. ประตูที่ทำได้ และก็ 3 คะแนนการเล่นที่ยุติธรรม ส่วนรอบ 2 นั้น 1 นัดใน 29 มีนาคมนั้น อิงจากอันดับในรอบที่ 1 เพื่อกำหนดคู่ในรอบที่ 2 ก็จะเป็นทีมที่ 1 เจอกับทีมที่ 2 ทีมที่ 3 เจอกับทีมที่ 4 ทีมที่ 5 เจอกับทีมที่ 6 ทีมที่ 7 เจอกับทีมที่ 8 ทีมที่ 9 เจอกับทีมที่ 10 ซึ่งการแข่งขันทั้งหมดจะจัดขึ้นใน 3 สนาม คือ 1. สนามเซเว่นสเตเดียม 2. สนามกีฬาตำรวจดูไบ และก็ 3 สนามกีฬาดูไบ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ถือว่าโปรแกรมการแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อย ต้องรอดูกันต่อไปว่าทีมที่ 1 ทีมที่ 2 ถึงทีมที่ 10 เนี่ย แต่ละทีมนั้นจะอยู่ที่ล็อกไหนต้องรอดูประกาศรายชื่อกันอีกครั้ง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับศศลักษณ์เทียบความต่างเคลีกกับทางไทยลีก โดยกันที่ทางศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของทางบุรีรัมย์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือ AFC ถึงช่วงจังหวะสำคัญของชีวิตในอาชีพลูกหนัง ที่ได้เดินทางไปค้าแข้งในศึกเคลีกลีกสุดทางเกาหลีใต้กับทางสโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ เทียบเคียงกับเคลีกศักยภาพนั้นสูงกว่าไทยลีก ชี้ชนาธิปธีราทรประสบความสำเร็จที่เจลีกได้เพราะมีจิตใจที่แข็งแกร่ง ซึ่งเคลีกแข็งแกร่งกว่าไทยลีกจังหวะในเกมนั้นเร็วกว่าผมมีความสุขที่ได้กลับมาที่บ้านของผมที่จังหวัดบุรีรัมย์เพราะมันไม่ง่ายเลยในการไปเล่นต่างแดนในครั้งแรกซึ่งมันก็มีความเสียใจกันอยู่บ้างที่ผมทำบางอย่างไม่สำเร็จสิ่งที่ทำให้ธีราทรและชนาธิปทำผลงานได้ดีที่ญี่ปุ่นนั้นคือจิตใจของพวกเขา พวกเขาทั้งคู่ไม่ได้กลัวการลงเล่นต่างประเทศในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึง ความต่างของเคลีกกับไทยลีกในสไตล์ของศศลักษณ์ไหประโคนที่ไปร่วมคว้าแชมป์กับทางจูบุกฮุนไดมอเตอร์มาแล้ว แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โชโกะ ทานิกุชิถึงชนาธิปผมมองเห็นจากแนวรับนะ โดยทางโชโกะ ทานิกุชิประกันหลังทีมชาติชุดใหญ่ชนาธิปสงกสินกับทางฟอนตาเล่นั้นกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะผมมองเห็นเขาจากแนวรับเลย โดยเราต้องเล่นด้วยความมั่นใจเราต้องมานั่งวิเคราะห์เกมกันอย่างใจเย็นเราต้องคิดว่าเกิดอะไรกันขึ้นแน่นอนว่าไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะแย่ไปทั้งหมดดังนั้นต้องมาดูกันว่าในเกมนั้นมีอะไรดีๆเราต้องมีเวลาอีกสัก2วันเราไม่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญใดๆได้ดังนั้นเราทุกคนจะคิดว่าเรานั้นควรจะลงเล่นด้วยความมั่นใจในครั้งนี้ โดยสิ่งหนึ่งที่เราสามารถปรับปรุงได้ก็คือวิธีการจัดระเบียบแนวรับของเรารวมถึงการดูรายละเอียดรายบุคคลตัวอย่างเช่นชนาธิปผมมองจากแนวรับก็เห็นว่าเขาเคลื่อนไหวค่อนข้างจะมากขึ้นทุกทีเขาดูเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากขึ้นทุกทีในทุกๆนัดผู้เล่นคนอื่นก็เช่นเดียวกันในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้เขาก็พูดถึงสาธยายนะฮะว่าทางเจ้าเจชนาธิปสงกสินนั้นค่อนข้างจะเริ่มดีแล้วต้องปรับปรุงอีกเล็กน้อยสัก 2-3 เกมเดี๋ยวก็ดีขึ้น แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ วิเคราะห์สาเหตุเวียดนามเลือกใช้กฎ 23+3 ฟุตบอลชายซีเกมทีมชาติไทยจะว่ายังไง โดยศึกฟุตบอลชายซีเกม 2021 กำลังจะเปิดฉากกันขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้โดยเวียดนามนั้นเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งกฎเกณฑ์การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมในครั้งนี้จะแตกต่างกับทางซีเกมเมื่อปี 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งตอนนั้นฝ่ายจัดการแข่งขันของทางฟิลิปปินส์ได้เลือกกฎเกณฑ์การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมในปีนั้นมาว่าทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจะต้องส่งทีมที่อายุไม่เกิน 22 ปีหรือชุด U22 ปีเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งพร้อมกันนั้นก็สามารถใช้โควต้าผู้เล่นอายุเกินได้เพียง 2 คนเท่านั้นซึ่งแตกต่างจากการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมในปี 2021 ที่จะสามารถแข่งขันที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามในครั้งนี้โดยทางเวียดนามได้เลือกใช้กฎเกณฑ์ใหม่ในการสร้างทีมร่วมการแข่งขันโดยการส่งทีมที่มีอายุไม่เกิน 23 ปีหรือชุด U23 ปี พร้อมกับสามารถเลือกใช้ผู้เล่นโควต้าอายุเกินได้มากถึง 3 คน ซึ่งนั่นอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าทางเวียดนามนั้นตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการจะคว้าเหรียญทองฐานะเจ้าภาพและต้องการจะคว้าเหรียญทองครั้งแรกในประวัติศาสตร์เจ้าภาพให้ได้เท่านั้น ซึ่งทางเวียดนามเองก็คงจะต้องส่งผู้เล่นชุดเต็มลงแข่งขันอย่างแน่นอน โดยที่พวกเขาก็คงต้องใช้โควต้าผู้เล่นอายุเกินอย่างเต็มจำนวนคือ 3 คนเลยนะ แต่สำหรับทางทีมชาติไทยนั้น ทางเจ้าภาพอาจจะมองว่าทีมชาติไทยคงจะไม่ส่งผู้เล่นชุดเต็มเข้าร่วมการแข่งขัน อย่างเช่น อายุน้อยกว่าเกณฑ์ เหมือนดังในรายการ AFF U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 ที่ประเทศกัมพูชา ทีมชาติไทยเลือกที่จะส่งชุด U19 ปีเข้าร่วมการแข่งขัน หรือทีมชาติไทยอาจจะไม่เลือกใช้โควต้าผู้เล่นอายุเกินเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ เหมือนดังที่ทางอากิระนิชิโนะตัดสินใจไม่ใช้โควต้าผู้เล่นอายุเกินเลยแม้แต่คนเดียว ในการแข่งขันซีเกมคราวที่แล้วที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นเองโอกาสก็สูงที่เวียดนาม ภายใต้การนำทัพปาร์คคังซอ จะคว้าแชมป์ส่งท้ายให้กับทางทีมชาติเวียดนามชุด U23 ปี ซึ่งไม่แน่มาว่าประนั้นอาจจะได้เห็น 2 เมสซี่แห่งเวียดนามในรายการนี้ทั้งเหงียนกวงไห่รวมไปถึงเหงียนคองเฟือง และทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ จะส่งชุดไหนเข้าร่วมการแข่งขัน ชุดเต็มหรือไม่โควต้าจะอายุเกินจะเลือกใช้หรือไม่ งานนี้ยังเป็นคำถามตัวเริ่มเทิมอยู่นะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ น้าช่วยเสียวกลัวเรื่องเดียวตอนนี้กระทบเลื่อนชั้นนะ โดยกันนี้พาตราด FC นำเป็นจ่าฝูงของศึกไทยลีก 2 ฤดูกาลคือ 2021 ถึง 2022 มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่เลกแรกสำหรับน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุม บรมกุลซือลูกหนังที่มีความเก่งกาจในแบบฉบับของตนเอง โดยสถานการณ์ของทางตราด FC ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูง ลงเล่นไปทั้งหมด 25 เกม ชนะไป 16 เสมอไป 7 แพ้ไป 2 ยิงไปทั้งหมด 41 เสียไป 20 เก็บมาได้ทั้งหมด 55 แต้ม โดยผลงาน 4 เกมหลังสุดสะดุดแพ้ไปถึง 2 เกม ประกอบไปด้วยแพ้ลำพูนวอริเออร์ 0-1 และก็แพ้เกษตรศาสตร์ไป 0-2 ปัจจุบันมีแต้มนำประจ่าฝูงลำพูนวอริเออร์ 5 แต้ม และมีแต้มเหนืออันดับ 3 สุโขทัย FC 6 แต้มในครั้งนี้ โดยมีเกมการแข่งขันในมือเหลืออีก 9 นัดนะฮะ หลังจากนี้ทางด้านของน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมกุนซือตราด FC เผยถึงโอกาสในการเลื่อนชั้นมาว่า ทุกคนยังคงเดินหน้าทำงานกันอย่างหนักต่อเนื่อง แต่ในช่วงนี้ปัจจัยที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือ เรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เพราะจะส่งผลกระทบต่อทีมค่อนข้างจะสูง ที่ผ่านมามีผู้เล่นบางรายนั้นติดโควิด -19 ทำให้ศักยภาพทีมลดลง และที่สำคัญการหวนกลับมาในสภาพสมบูรณ์แบบของนักกีฬา หลังติดโควิด -19 ยังคงต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสภาพร่างกายห่วงเวลานี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายที่จะต้องแข่งขันกันอย่างเข้มข้น และเชื่อมาว่า เป็นสิ่งที่ทุกทีมไม่อยากจะให้เกิดในเรื่องของการแพร่ระบาดในทีมในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรม 9 เกมที่เหลือของศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2021 ของทางตราด FC ประกอบไปด้วย 5 มีนาคม พบศุลกากร 13 มีนาคม พบชัยนาทฮอร์นบิล 20 มีนาคม พบขอนแก่น FC 27 มีนาคม พบระนองยูไนเต็ด วันที่ 3 เมษายน พบเชียงใหม่ FC วันที่ 9 เมษายน พบกับทางแพร่ยูไนเต็ด วันที่ 16 เมษายน พบเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด วันที่ 23 เมษายน พบลำปาง FC วันที่ 30 มีนาคม พบนครปฐมยูไนเต็ดในครั้งนี้ เป็นว่าก็ไปให้กำลังใจนะช่วยกันด้วยนะ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาบอลไทย by วาโนโปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 2 มีนาคม 2563 โดยใช้บอลครั่งฟุตบอลไทยครับ